รวยยิ่งขึ้นไปนะ
ขอบพระคุณนะจ๊ะแม่จ๋า
ขออย่าเลย เอ้ยชื่นใจชื่นใจ เออนี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
เก้า
เก้าเดือนเก้าเดือนเก้าเดือน
ครับอาจารย์
ใกล้คลอดแล้วดิ
แล้วเสีย
เอาต่อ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  หัดแสดง มาเพิ่มเติมเอาต่อตอนสองจะนั่นอย่ามัวนั่งมองนี่มาฟังหมอร้องกันต่อเป็นยังไงเอาเป็นยังไงเอาเป็นยังไง ได้รางวัลมาจากพี่สายหยุดเออพวกเรารีบรุดมาแลกกันต่อไปข่าวเอาที่ตอนนี้แม่ปวดท้องร้องเรียกยายสมีขมันฝ่ายข้างข้างยายไม่มัวรอช้ายายรีบลนลานละแกรีบจัดการนกแกไม่แย่แต่รีบรุดมุ่งหน้าละแกไม่งอแงแกไม่แย่แต่นะว่าเรื่องอันใดละแน่มาห่วงลูกลูกสายหยุดของแม่ตอนนี้เจ้าแย่ ให้หมุนมองดูหน้าดูตาหน้าไม่ผุดนะก็ไม่พองโอ้ยลูกเอ้ยสงสารจริงน้องลูกแม่คนดีนี่แม่สายหยุดนะแกปวดท้องแท้ นะแกปวดท้องแท้ไปตามหมอตำแยมาช่วยหน่อยเห็นเป็นยังไงเอาฝ่ายว่าข้างยายแกรีบลนนั่นละแกจะช่วยจัดการแกมัว เออนะไม่มัวแย่แต่ไปรับเอาบ่อตำแยนะกันหน่อยเป็นไรไปรับเอาแม่หมอ ไม่รอนั่งแม่อยู่ข้างหลังนะเจ็บมาท้องนะกันไม่ไข่นะเจ็บมาปวดนั่นลวนนั่นเล่านะเจ็บมาเข้ามาหัวใจเออกระวนกระวนกระวนกระวายแทบจะสิ้นแรงก็ไอที่เขาขอดง่ายเนาะมันไม่ลำบากก็แต่ที่เขาขอดอยากกันนี่มาเสียวแต่ยายแองปวดท้องไม่ออกมันนั้นออกมากินมาแทงนะฟังมาบอกชี้แจงนะเจ็บในอุทธรเจ็บน้องเจ็บฝี
ฝีนะฝี
ฝีนะลูก
เจ็บหนอง
เจ็บหนองเจ็บฝีนะเจ็บทีทีนะกันไม่เข้านะเจ็บท้องคอดเจ้าเจ็บยอกเจ็บย้อนเจ็บหนักเจ็บหนองนะเจ็บทวงในอุทธรจะนั่ง จะนอนไม่ให้กระวนนะกระวายรีบรุดนา กันวันนี้เขาบอกคนดวงดีนะ
จ้า
เขาบอกคนดวงดีอะ
อ้าวเป็นไงล่ะ
ตัวเลขยังเข้าข้างอะ
เออยังไงจ๊ะ
เมื่อกี้พอไปรับหมอตำแยเลขลงที่หนึ่งหกสี่เก้า
เออ อ๋อเป๊ะเลยกำลังจะคลอดพอดีเลยเนี่ย
พี่ลองไปเสี่ยงเลขดูที่ต่างประเทศนะเผื่อถูกเบอร์
<laughs> เออ
หนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่เก้า
จ้า เออ
เมื่อกี้เนี่ยจะคลอดแล้วเนี่ย
ค่ะ จ้า
มารับเอาหมอตำแยแล้ว
เวลาเป๊ะเลย
เออ
ไกลแล้ว
รีบลุดหน้าไม่รอช้า ให้ทันเวลาไปรับเอาหมอตำแย ไม่มัวรอช้ายายหมอตำแยแกอยู่ไหนก็ไม่รู้ละแต่ขอบคุณแม่ครัวจริงๆวันเนี้ย หมอตำแยไม่รู้ว่าเป็นใครแต่รู้ว่าแม่ครัวทำแกงหน่อไม้อร่อย
มากินแล้ว
เออ
ขนมจีนก็อร่อย
ไม่รู้เขาไปคัดเอามาจากไหนเนาะ
จ้า
ไข่นี่ทอดออกมาฟูหอมกรุ่เลย
<laughs> แล้วไข่เจียวไข่เจียว
ไข่เจียวไข่เจียวไม่ใช่คนเจียวเหรอ
จ้า อ่า <laughs> คนเจียวไข่
ไข่เจียว เออเอาตอนนี้มาถึงบ้านหมอตำแยแล้ว
จ้า
ลองเรียกเอาหมอตำแย
ยาย
ยายครับ
ยาย
เดี๋ยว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 
ยาย
เอาคนเดียวพอลูก
อ้าวก็ไม่บอกนะว่าใครอ่ะก็ช่วยกัน
มาช่วยกันเนี่ย
ช่วยกันนะ
เออ
<laughs> ช่วยกัน
สมานกันดีเนาะ
จ้า
เออเรียกยายเขาจนสะดุ้งแล้วนะ
ทำอะไรอยู่ข้างในบ้านแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรแล้วคนทางนู้นมาหาคนทางนี้แล้วคนทางนี้จะทำยังไงกับคนทางนู้นแล้ว
โผล่หน้าโผล่ตาออกมาดูเขาบ้างเต้
โผล่หน้าโผล่ตาออกมาดูแล้วแต่ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ข้างนอกข้างนอก
โอ้ทำอะไรอยู่ว่างไหมแล้ววันเนี้ย
ว่างไม่ได้ไปไหนแล้วก็จ้างให้มาทำขวัญ
โอ้โห
มาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นั่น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 
ท่าน นั่งตรงนี้รอเลย
ครับ
เอาเก้าอี้ วี ไอ พี มาให้พี่สาวแกหน่อย
มีสวิงไหม
โอ้ยขอบพระคุณนะจ๊ะพี่จ๋า
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ครับ
งานที่สามเราคืนเขาก่อนได้ไหมที่เรา
ได้ครับรีบโทรเลยครับ
เนาะจ้ะแอดบอกคืนลิเกเขาให้รางวัล
โอ้คืนนะสิพิพาทยังไม่ได้เลยอะ
เพื่อจะนั่งตรงนี้จริงๆนะ
อ๋อ
โอ้ย โอ้ยไม่เป็นไรพี่เกรงใจแบงค์พันมันได้ใบเดียวอ่ะ
เอง
เอ
ถ้าเป็นแบงค์ร้อยมันมาหลายบ่อย
อ
เอาเดี๋ยวเราก็มาทำคลอดกันครับ
นี่แม่เขาก็อยู่ใกล้ๆเลยจะได้ทำจะได้ทำคลอดใกล้ๆเลย
อยู่ใกล้ๆเราแล้ว จะได้ทำคลอดใกล้ๆมาหายายเหรอ
จ้า
ครับ
เอ็งมีธุระอะไรเล่า
ก็ไม่ธุระเขาจ้างมาเนี่ย
มาจ้างมาทำไม
เขาจ้างมาตามแม่หมอตำแยไปช่วยเขาหน่อย
มึงนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยไอ้หนู
อ่ะ เขาเขาจ้างมาสองร้อยเนี่ย
เมื่อกี้มึงไม่เห็นพูดบอกว่าจ้าง
อ่ะก็เขาให้ตังมาแสดงว่าเขาจ้าง
แหม รู้จักประหลอดเจ้าภาพ เขาจ้างให้มาทำไม
เขาจ้างให้มารับยายไปทำคลอด
มารับยายไปทำคลอด
ครับ แม่สายหยุดท่านปวดท้อง
ไอ้ ปวดท้องแย่แล้ว
ปวดท้องแย่แล้วถึงเวลากำหนดแล้วน่ะ
โอ้เขาจ้างมา
ครับ
ถ้าเขาวานมึงมามึงไม่มาแน่ละ
โอ้ผมก็เล่นลูกแก้วอยู่ที่บ้านเนี้ย
นิสัยมึงก็ไม่ไปอยู่เราไปงานหวานๆช่วยๆเนี่ย
อ้าวก็น้ำมันไม่มีอ่ะ
เอาไอ้หนูเองอย่ามัวพูดมากไปเถอะ
ครับ
รีบไปกันเถอะ
น้ำมันหมด
ไปนะน้ำมันหมดจะเอาค่าน้ำมันอีกแล้ว โอ้ยอย่าไปกวนแกมากเลย
ไม่ไม่ไอคนเล่นคีย์บอร์ดเมื่อกี้ด้วย
อ๋อน่ะเห็นไหมน่ะ เหรียญก็หมดกระเป๋าแล้วแบงค์จนดันกันไม่ออกแล้วเนี่ย
ไปครับยาย
อย่าเทียบไปทำเล่นนะพิพาทกำลังนั่งมองนะแม่
ผิดพลาดเพราะไม่ใช่ดูดูสายดูสายตาคนตีระนาดดิ
พี่สายหยุด พิพาทนั่งมองใครจะหมอเนาะให้มาเถอะ
น่ะดูสินะดูสินะ
เดี๋ยวเขาไปพี่สายหยุดเนี่ยแกใจดีขนาดใบสีมาตั้งอ่ะก็ยังให้รางวัลเลย
เออ
ไป เขาไม่สมควรที่จะบอกเขาไม่บอกเขาบอกแล้ว
เขาโพสต์ด้วย
เขาโพสต์ด้วย โอ้เขาโพสต์หน้าเฟซเขาเลยบอกแม่
เขาก็ไม่เขาดีใจจัดเนี่ยไม่เคยนะตั้งใบสีที่ไหนไม่เคยได้รางวัลนะแม่
จริง
มีงานนี่งานแรกเลยเขา
ขอบพระคุณนะครับ
เขาดีใจเขาไม่ได้บอกหรอกเผลอเห็น
ระนาดนี่กตีที่ไหนก็ไม่ค่อยได้รางวัลกับเขาหรอก
เจน
อะ
เราไปอยู่ต่างประเทศกับพี่เขามั่ง
ก็ไปทำงานกับแม่รู้ไง
เราจะได้ใจดีเหมือนแกบ้าง
จ้ะ
ไปปลูกต้นหอมไง
เออเอยพายายไป เออเอยไม่รังรอเออ เอยไปทำคลอดกันเร็วไวเออ มุ่งหน้ากันเถอะสี่โมงจะห้าโมงแล้ว เออไปทำคลอดกันแล้ว เดี๋ยวจะได้กล่อมนาคเนาะครับผม
ค่อยๆมานะยายเดี๋ยวหมากัด
ขอบพระคุณ ยายไปไอ้หนูเอ
เออ้เด็ดขึ้นบนไหนมาระวังลื่นตกกระไดนะ
ย
สมมติว่าตอนนี้แม่หมอตำแยถึงบ้านแม่สายหยุดเป็นที่เรียบร้อย
เออหยิบเอาขามาก่อนนึกวันดุนฟืน
จับดีๆนะ
อันรีบไรคนอื่นนางให้ไปก่อไฟ ที่นองนอนอง
มาละดิ่งนางนอดนอดนอด
ไม่ยายเองชำนาญละนักเรื่องการคลอดไม่เคยปล่อยให้ใครรอด
ฮะ
เลย
บ้าแล้วมั้ง
ไม่ไม่ปล่อยให้ลูกรอดในท้องง่ายๆนะคลอดมาง่ายๆนะครับ
อ๋อตก แม่ตกใจนะเนี่ย
ไอการจะเป็นหมอดีมันก็ต้องมีครูถ้ากำหนดไม่มีก็ยากเนาะ
จ้า
อยู่ใกล้ด้วยอะเรียกง่ายเลย เออ
มันไม่ธรรมดาหรอก
อ่า
จะถ้าทำคลอดนะจะบอกนะกันไม่รู้เอ๊ยยังไม่ได้ค่ะครูนี่ผมจะคลอด ว่าไปตามกลอนที่ ทนทนฟัง เขาหน่อยนะ ไม่เป็นไรผมรู้ว่าพี่ใจดีอยู่แล้ว
กรอน กรอนนี้มันขอเยอะด้วย
ใช่ เออนี่ยายเองชำนาญนักเรื่องการคลอด วันนี้ไม่ปล่อยให้เด็กรอดประเดี๋ยวให้คลอดนะกันง่าย
งานที่ยิงโนงโนดโนงระทิงนางโนดโนดโน
ๆนี่เป็นหมอดีมันก็ต้องมีครูพี่สายหยุดนี่แกก็รู้เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวแกเอาข้างรูมาให้ โน
โนงโนดโนงระทิงนางโนดโนด
นี่หยิบพานนะเข้ามาจับแจงเปิดขวดกระทิงแดงนะไหว้ครูใหญ่
อันที่งานโนงโนดโนงระทิงนางโนดโนดโนง
กระทิงแดงที่นี่หากินยาก
กระทิงแดงเนี่ยนะ
พอมาถึงไม่มีกระทิงแดงครับ
ทำไมแล้ว
ไปเอาโคกมาให้หลังเบลอ
แหมเขาไม่กินกันหรอกไอ้ของเล็กๆอ่ะ
โอ้ไปบางงานบางบางงานนี่ให้ขวดเดียว
เออ
กินกันทั้งคณะเลย
อย่างนั้นเชียวละ
แต่บ้านเนี้ยเลี้ยงดี
เลี้ยงดียังไง
เราหาเอ็มลอยไม่ได้เดินไปข้างหลังไม่รู้หลวงพ่อเสียบน้ำร้อนไว้หรือเปล่าบีบน้ำร้อนมาเต็มแก้วเลย
ครับ
กินน้ำร้อนอร่อยพี่น้ำร้อนที่วัดเนี้ย กินแล้วมันชื่นใจนะพี่เนาะ
นะ แหม
เออ
น้ำร้อนเนี่ยเนาะ
งานใครเราดูซะด้วย
เออ
เออพี่สายหยุดแกใจดี
น้ำร้อนไม่ธรรมดานะตาสิงนะครับ
อ่าน้ำร้อนตาสิง
ใช่
เออธรรมดาเมื่อไรก็ดูสิน้ำดื่มยังเป็นตาสิงเลย
อ่า
ใจแกดีจริงๆเออเอาละตอนนี้แม่หมอตำแยแกมาถึงบ้านแกก็ช่วยจัดการจับนู่นจับนี่นู่นนี่นั่น
ครับ น้ำร้อนเสร็จแล้วนะยาย
ฮะ
น้ำร้อนผมต้มให้เสร็จแล้ว
เอาเดี๋ยวไปบีบมันหน่อยยายหมดแล้วเสียงไม่ค่อยมีลูกเออ
ครับ จ้ะ
เอ้าพี่หนูจันจิลา
จ้ายาย
เป็นตัวแทนพี่สยุดแกหน่อย
จ้า
ลองให้ลูกชายเขาฟังตอนที่ลูกเขาปวดท้องเอ้ยตอนที่แม่เขาปวดท้อง
ค่ะ
ลูกเขาปวดท้องมาภายหลังอย่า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 พึ่งเอางี้ลองปวดท้องให้พี่แกฟังหน่อย
ค่ะ
เออนี่
ฮะ
ถ้าร้องดีเดี๋ยวพี่สยุดตบรางวัล
โอ้โหถ้าร้องดีแม่ตบรางวัลเลย
ใช่
เอาแล้วถ้าร้องไม่ดีล่ะ
เขาเรียกไปตบข้างหลังเนี่ย
<laughs> ปวดใน ในเลย จะเท่า
เสียงดีไหมพี่สายหยุด อันนี้น้องสาวผม
โอ้ ผมเชียร์จังเลยกลัวจะไม่ได้รางวัลหรือไงเรา
เชียร์ มาด้วยกันต้องเชียร์
ได้อะ ถึงไหนแล้วนะ ปวดท้องแล้วเหรอ
อย่าไปชื่นไปชมใครมากอย่าไปเชียร์ใครมากเดี๋ยวเหลอ
ทำไมหัวหน้า
เนี่ยลืมเนื้อหมดเลยเนี่ย
ปวดในในเลย จะเท่า โอ้ แม่เขา ต้องเศร้า สุดหนัก ตอนลูกรักจะคลอดออกมา โอ้ย แม่ปวดอุรามืดหน้า ตาลายใจแม่ หวาดผวา ปวดทั่วกายา เรียกหาผู้คน สุดจะทนแล้ว นี่ โอ้ย โอ้
อนิจจา ที่สายหยุงปวดท้อง แม่นอนร้องครวญคราง ให้อึดอัดขัดฟางเสียจนยำแย่ ฝ่ายแม่หมอตำแย แกก็มาช่วยแก้ไข เตรียมหยุกยากันยกใหญ่ อย่ารู้ อย่าท่า อย่าฝาดบรรจบ อย่าเหลืองมีครบอย่าเขียวแก้ไข แก้ร้อนดีนักชื่อจักรลาย อย่าเย็นมากมาย อย่าหยายมากมี ยายแกก็ช่วยจัดการ
โอ้ย
ใจเย็นๆไว้ลูกหายใจเข้าลึกๆนะ
มันติดมันขัดอะไรไม่รู้เลยยาย
ถ้าเองคลอดทีเดี๋ยวยายให้หัวใจ มีหัวใจให้หนึ่งดวงนะ หัวใจหนึ่งดวง
ปวดใน ใน จะกัน ปวดในคันเนิ่นนานปวดที เรียกยายนี้จงช่วยประคอง
ยายสอนไปไหน เจ็ด
อะ
เรียกให้ถูกชื่อยาย
ยายอะไรนะ
ยายสอน
ยายสอนเหรอ
เออ ยายสอนซื่อสัตย์ เรียกให้ถูกชื่อลูก กำลังมาแล้ว
ยายสอนจ้า ปวดในในเลยจะกัน ปวดในครันเนิ่นนานปวดที
ใจเย็นๆไว้นะลูกนะขอบพระคุณคุณหญิงนะครับ
เรียกยายสอนนี้จงช่วยประคอง
แหมพลิกกล่เก่ง
โอ้ ย
ไม่ธรรมดา
ผู้อือมือเกรง เสียงร้องวังเวงในตาแม่ เพ่งมอง แม่สายหยุดปวดท้องเอ่ยนอนร้องไห้
แม่สายหยุด
โอ้
ในวันที่คลอดวันนั้น กว่าจะรอดคลอดลูกชายออกมาได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆคลอดที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับผ่าคลอดหรือคลอดเอง คลอดเองเนาะวันนี้จะให้คลอดเองหรือแบบผ่าคลอด คลอดเองเนาะเอาแบบคลอดหมอตำแยเฮ้ยพี่เชื่อผมถ้าคลอดหมอตำแยเนี่ยคลอดง่าย
แม่
เอาเนาะ
จ้า
หมอตำแยแล้วกันนะ
จ้า
หมอตำแยมาถึงแล้วต้องใช้หมอตำแยให้คุ้มค่า
จ้า
คลอดนะ
เอาคลอดเลยเอาคลอดง่ายๆเลยแม่บอกคลอดง่าย
เจ็บมากไหมล่ะ
เจ็บจ้า
ใจเย็นๆลองดีเดี๋ยวให้หัวใจ
ไม่ไหวแล้ว ไปเอาที่ไหนเข้ามา
ตรงเนี้ยมันแปะอยู่เลยความ คลอดนะ
คลอดเลยจ้ายาย
หายใจเข้าลึกๆลูกเอ
จ้ายาย้จ๋า
ย ฮึบ
โอ้
ฮึบ เอ้า
โอ้ มาแล้ว
เจน
ฮะ
เขาถ่ายนี่เขาบันทึกไว้ใน YouTube
ขอบคุณจ้าแม่
เดี๋ยวให้พี่สายหยุดแกไปดูที่ต่างประเทศ
จ้า
แกเนี่ยเชื่อไหมปรบมือดังๆให้พี่สายหยุดหน่อยครับ นี่ พอเข้าไปต่างประเทศนะ
จ้า
เดี๋ยวพอญาติพี่น้องที่เขามาไม่ได้เพื่อนเขามาไม่ได้ พี่สายหยุดตะกี้ก็ตบมือนะ เนี่ย
ฮะ
พอเขากลับไปต่างประเทศเดี๋ยวเขาไปดูวิดีโอเขาจะชื่นใจ
จ้า
เออ เดี๋ยวพอพี่น้องประเทศไทยเราอยู่ที่ต่างแดนนะเยอะนะ
เปิดดูได้เลยทั่วโลกเลย
เดี๋ยวพี่สายหยุดไปเปิดดูใน YouTube อีกรอบหนึ่งเปิดดูได้ทั่วโลกเดี๋ยวเขาก็รู้แล้ว
จ้า อ่า
โอ้สายหยุดแกไปบวชลูกชายแกใจถึงจังเลย
ใจดีด้วย
ใจดีจังเลยนานๆได้กลับเมืองไทยให้รางวัลหมอให้รางวัลพิพาททำบุญกับพระ
จ้า
เออให้รางวัลนักดนตรี
ให้รางวัลดีจังเลย
เอานะฮึบ บันดาลดลระดมให้แม่ใจชื่นเย็นละลื่นมัชวานก็ผ่านพัน ดังฉุดช้างออกจากป่าพนาวัน ฮึบ
โอ้
เออยามหลอดทอดพันเจ้ากุมารเป็นชายโสภา เอ่ย ขอให้เจ้านาค จงรอดพ้นจากหมู่มารสิ่งใดที่ปิดกั้นในจิตในใจของเจ้าขอจงเปิดดวงมหาสำเร็จเปิดดวงโชคลาภเปิดขอให้ดวงตาธรรมของเจ้านาคจงเปิดจะได้เรียนรู้พระธรรมพระวินัยได้สำเร็จนะลูกนะศึกษาลาเพศออกมาขอให้เป็นที่พึ่งของแม่ของยายของญาติพี่น้องเราสืบต่อไปนะลูกนะขอให้รวยๆนะครับ